กดได้
ได้ไป
อ่าหลวงพ่อเล่าเรื่องราวความเป็นมาหน่อยสิครับถ้าเกิดใครจะมาทำบุญ
อันนี้ความเป็นมา วันที่27ตอนเช้าประมาณ 4-5 โมงนี่แหละ
อีสานเฮานี่ล่ะ
โยมเขาเห็นอยู่ในบ้านก็เลยบอกเขาไปเอามาจากในบ้านมาไว้วัดน้ำหลวงปู่
ครับ
วัดบ้านแก่นทรายเฮานี่แหละ ว่าเอามาไว้วัดที่ละมันเป็น เตาใหญ่หาเพิ่นจังไดมาไปจังไดมาจังไดเห็นไหม
อืม
ลูกหลานก็เลยหูข่าวก็เลยมานี่แหละ บอกเอามาไว้วัดถ้าลูกมาหลานมาวัดมาทำบุญก็สิได้เห็นได้
แม่นอืม
จังหวะพอดีเข้าพรรษาเนาะ
อืม
พอดีกับช่วงเขาพรรษา
ครับ จะมาวัดนี้เนี่ยครับมายังไงครับ จะบอกว่านั่งรถมานะครับหรือเดินมา
เพิ่นธุดงค์มาเพิ่นธุดงค์นิมิตมาว่าท่านื
อ ม
ตามในหลวงปู่เขาส่งเขาล่างอัน เพิ่นเว้าแม่
ครับครับ
ว่าบ่แม่นเต่าธรรมดา เพิ่นว่าเป็นเต่า เพิ่นนิมิตมาโผดมาผาย
เป็น อ๋อเป็นร่างยาปู่นี่เหรอ
เป็นเต่าเพิ่นนิมิตมา
เป็นนิมิต
เพิ่นว่าบ่เป็นเต่าธรรมดา
ครับเป็นยังไงครับตรงนี้จะมี เนินปู่ตา หรือว่าเกี่ยวกับทางวัดครับ
อันนี้ก็อันก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสว่าหลวงปู่เฮานี่แม่เว้าว่า เพิ่นนิมิตมาบ่แม่นเต่าธรรมดาว่าดอก
อืม
เป็นเต่า
อืม
เพิ่น
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภมาค้ำมาคูณให้เฮา
ธุดงค์มาเพิ่น นี่ล่ะมานิมิตมาให้ลูกให้หลานเห็น
อืม แม่น
พอดีเลยได้ทำบุญช่วงเข้าพรรษาด้วยเนาะ
ตามาช่วงเขาพรรษา
อืม
เพิ่นก็สิมาจำศีลที่นี่แล้ว
อืม
จะมาวัดนี้ครับ ชื่อวัดอะไรครับมาทางไหน
วัดบ้านแก่นทราย
ครับเลยตรงไหนมา
โอ้จากไอเมืองร้อยเอ็ดมาประมาณ เนี่ย
ชื่อวัดบ้านเฮาแหม
7-8 กิโลนี่ล่ะ
ครับ
เฮาใช้ชื่อวัดจั่งใดก่อน
ชื่อวัดบ้านแก่นทราย
วัดป่า
วัดป่า
วัดโน่นแก่นทรายก็ได้
วัดป่าจันทราย
วัดป่าโนนแก่นทราย
วัดป่าแก่นทรายก็ได้วัดบ้านแก่นทรายก็ได้อยู่ด้านตะวันออกกับถนนดำทางไปจตุนี่หลังจากออกจากบ้านเปื่อยใหญ่บ้านหนองแค้นมานี่
ครับ ครับ
บ่กี่กิโล จากเมืองร้อยเอ็ดมาประมาณ 7-8 กิโลนี่ล่ะ
จะขี่รถจักรยานยนต์จักรยานรถยนต์รถกระบะขี่มาได้หรือจะเดินมาก็ได้ใช่ไหมครับสะดวก ตามสะดวกเนาะ
ปูอยู่
แล้ว นี่ละออกจาก
ก็บอกอีปูก็ให้อีหลาหายไข้ไวๆแน่
เมืองร้อยเอ็ดมาสี่แยกไปพาดบ้านเราบักเล่กระตุงมาบัดบ้านพานบ้านเปื่อยบ้านหนองแค้นมานี่แหละครับเห็นป้ายวัดอยู่เนี่ยด้านตะวันออกวัดบ้านแก่นทราย
โรงเรียนตา
เจอตั้งแต่วันที่
วันที่ 27ที่ได้มาอยู่วัดเราประมาณ
เดือนที่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
4-5 โมง 27
เดือนกรกฎา
กรกฎาค
อ๋อจังหวะพอดีช่วงใกล้จะสิ้นเดือน
ม
มีมาขอหวยบ้างไหมครับ
กับมีมาแม่โยมก็มาเต็มวัดมารถบ่มีหม่องจอดหม่องนั่น
แล้วครับ
ไปได้ยินข่าวมาก็ลูกหลานก็ลักมาเบิ่งเนาะ
โอ้ข่าว
อ่
ว่า
ไอ้
า
เต่าใหญ่เพิ่นแปลกแต่เกิดมาก็
ว่าทั้งยากเป็ดยากไก่ทั้งอยากมานำเพิ่นทั้งยากหลานทั้งยากไปทอน
อาตมาก็วัดได้เห็นนี่ล่ะแต่เกิดมาแต่
เออ อืม
นั่นก็วัดได้เห็นเกิดมานี่ว่าเห็นตัวใหญ่
แม่น อืม
ก็เป็นแปลกประหลาดคืออันว่าเพิ่นตัวใหญ่
ครับผม
บอกกิโลนั่น
อันหนัก15 กิโล 1 ขีด น้ำหนัก
ช่างแล้วไม่ใช่ช่างเรียบร้อยใช่ไหมครับไฟล่าสุดเนี่ย
แม่น เขาสั่งแล้ว15 กิโล 1 ขีด
ปาด
โอ้
15 กิโล 1 ขีด
อืม
น้ำหนัก
ตากู
ดูรู้สึกว่าเพื่อนจะภูมิใจเนาะ
เป็นมาก
ตายายบ่ใครเห็นหุ่งเลย
ปวดตายมาก
อืม
จำวัดเขาพรรษานำ
มาเข้าพรรษาพอดีแหละ
มีบ่
ครับมาเข้าพรรษาพอดีแหละ
อืม อืม
อ่า
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ้านเฮาให้ซุ่มให้เย็น
เหรอครับ
ปวดตาย
อืม
ย่าลองพูดถึงเรื่องศาลปู่ตาอยู่
หลาน
โน่นนี่นะครับ
มันประวัติเป็นมาไหมไง
วัดหลวง เนี่ยพ่อปู่เฮา ผู้เรื่องคนก็ว่าหลวงปู่ขุนหลวง
อืม
วัดปู่ตาเฮาเพิ่นมาให้ลูกให้หลานเห็นผู้ลางคนนะพระเจ้าเว้าผู้เฒ่าเพิ่นมา
เพิ่นอัน
ไป
หมู่เพิ่นมาเนี่ย
ผู้ลางคนก็ไปเบิ่งไม้ใส่หม้อไปเบิ่งว่าหลวงปู่ขุนหลวงชื่อเนี่ยพ่อปู่เฮาเนี่ยพ่อปู่ดอนปู่ตานี่กัน
อืม อืม เออ
นี่ เพิ่นว่าหลวงปู่ขุนหลวงตัวเพิ่นมาโปรดมาให้ลูกให้หลานเห็นมา
เอ้า
นั่นพระท่านเว้า
เพิ่นอยากนอนหรอบ่
ญาติโยม
อัน
มา
พ่อแม่ยายน้อยหมู่บ้านนี่ อีพ่อท้องมันเป็นจังไดคือบ่เห็นไป
บอกหาวก็หาวดิ
อืม
ฮะ
บอกง่วงนอนหาวนอนไหม
มา
บอกหาวนอนอ้าปาก กว้างๆบอกนิมนต์ฉันน้ำเด้อหลวงปู่ท่านก็มุ่นหมู่บ้านนี่โยมเขามาเบิ่ง
เออ อืม
เอาหัวจุ่มน้ำขันน้ำไหม
อืม
อาตมาเย็นน้ำเย็นถวายเพิ่นนิมนต์ฉันน้ำเด้อหลวงปู่ว่าท่านน้ำสิเย็นก่อน วันนี้เพิ่นได้โผล่หัวออกมา มาโผล่หัวเอากันจุ่มกันดูดกินขันน้ำนี่ไหม
อืม
อืม
ก็แปลกอยู่ บัดเลยเอาอาสนะมาปูห้องไงเพิ่นจำวัดนี่เพิ่นกับนั่งอยู่นิ่งบ่ไปไสมาไสไหม
โอ้ โอ้
เตะเที่ยงอันเตะเว้นเตะทุ่มสองทุ่มฮอดเช้ามับจนนั่น
อ
บัก
ืม
ตองอันออกมาหน้าตีห้า
อืม วัดติ
เช้า มันก็ นั่งหมู่มันเนี่ยภาวนาอยู่นำหน้าควงหลวงปู่เฮานี่
โอ้
อืม
คนในหมู่บ้านใช่ไหมครับเจอเนี่ยหรือยังไง
เห็นแล้วเขา แตกมา
เจอมาเหมือดบ้านขึ้นบ้าน
หมดบ้านแล้ว คน
มีเฮา
อ๋อ
ตามต่าง
นี่ล่ะมาล่าสุด
จังหวัดต่างอำเภอแล้วเขาก็มาหลายเยอะแล้ว
มีเฮานี่มาล่าสุดแม่
อีกทีครับคือเจอยังไงมายังไงครับ
อืม
เขาเห็นอยู่ในบ้านโยมเขาเห็นอยู่ในบ้าน
เย็นนี้ได้ขอดพะนะ
อ๋อ
จังว่าอีขอดอันเมียเทนั่นได้เงิน
โยมเขาเห็นยางอยู่หน้าบ้าน
ถึงอีก1,000ว่าน
อ๋อถูกหวยเลยใช่ไหม
อืม
ที่เฮียนเขาเห็นเขาฝันว่ามีเห็นพระธุดงค์มาเดินอยู่หน้าบ้าน
อืม
โอ
อืม้ ก็จังว่ากำลังผู้เขามีเงินหลายเขาก็สิได้หลายเนาะคน
อี
มา
ซ่าน
ขอดเมียบักเท่ตัวอีฝนเมียบัก
เมื่อรุ่นเขาก็เห็นนี่แหละ ไอ้
โอ้โอ้
เท่
ลูกชายเขาไปเที่ยวมาเที่ยงคืนหรือ5
อีฝนเมียเทเนาะ
ทุ่ม 6 ทุ่มเนี่ยว่า
อืม
เห็นเต่าใหญ่
อืม
ยางอยู่หน้าบ้านเขาก็เลยไปเดินไปเรียกกันมาเขา
อืม ตั้งแต่ไกลปานนั้นก็บ่ได้เห็นอีหยังนำเพิ่นดอก
เอาไป ขังไว้
อืม
ยากหลาย
โบกปูนเฮือยังเพิ่นออกไล่เพิ่นหายตัวได้บัดนี้ตี
อืม
4โยมหมู่หนึ่งเขาสิไปตลาด
อืม
เช้าตี 4มาเห็นอยู่นี่ล่ะ
อืม อืม
ไอ้ ทาง ซอย บ้านแก่นทรายอยู่อัน
อืม
หน้าโรงเรียนบ้านแก่นทรายนี่ซอย 2อันนี้
อื
เขาเห็น
อืม
ม
ยางอยู่ถนนหน้าบ้านเขา
เราสิมาวัดนี่ล่ะ
ตี 4 3-4 โมงเช้าเพิ่นก็เลยไปโผล่อยู่กลางบ้านให้
เนาะ
หมาเห่าอ้อมบ้าน
คนเห็นอยู่กลางบ้าน
อืม
กลางบ้านจันทรายทางเข้าวัดโพสีบ้านจันทรายกลางบ้าน
หมาเห่าอ้อมบ้านสองคืนเลย อ่า
เออโอ้ยก็สิโชคให้ลาภอีหลีมาค้ำมาคูณก็
อาตมาก็เลยบอกลูกหลาน
โผล่หัวออกมาอีกในเปียงเนาะหลวงปู่เอ้ย
ไปนิมนต์เพิ่น มาไว้น้ำหลวงปู่อยู่วัดจำ
อืมโผล่ออกมาในเปียงเนาะโผล่ออกมา
อยู่น้ำหลวงปู่อยู่วัดเด้อเอามาไว้วัดน้ำหลวงปู่เด้อว่าซั่น
เออโผล่ออกมาก็สิมาค้ำมาคูณมา
เพิ่น
ซุ่มมาเย็นน่ะนั่น
หาวกันนะหาวหาวนอนกัน
อืม
หาวนอนก็เป็นดิ
นะง่วงนอนไป
อืม
หาวนอนให้ลูกให้หลาน
โอ
หาวนอนให้เบิ่ง
เบิ่งกัน้
มาให้โชคให้ลาภมาค้ำมาคูณ
แน่ให้ลูกหลานเบิ่งแน่ว่าหาวไป
หาวอาปากไหมหลวงปู่
อืม เอ
หาวนอนไหม
อาปากให้เบิ่งแน่หลวงปู่
อ เอ้ยเนาะอืมอืมมาค้ำมาคูณอีหลีตัวน่ะเนาะ
หาวนอน
อืม
อื
อัน
ม
ละโอนขันน้ำมาจักขันเนี่ยก็ขวดน้ำเดี๋ยว
อืม
นี่ขวดน้ำนี่ขันน้ำ
ขันน้ำให้เพิ่น เอาขวดน้ำมาให้
อืม โอ้ยกับผู้
หลวงปู่เนี่ยเดี๋ยวสิเอาน้ำให้เพิ่น
ข้าเนี่ยเป็นผู้บรวัตยามพ่อใหญ่ปู่ก็ได้พ่อใหญ่ทองมาบ่ได้ไปบ่ได้ก็
เดี๋ยวเด้อค่ะ
อืม
พ่อใหญ่กาก็ได้สั่งไว้ว่า
พอไปค่ะ
เอาถุงไปอีกจักหน่อยกัน
คันหาเที่ย กูตายนี่ให้บักทองตาย
นิมนต์
จังนั่น
หลวงปู่
นิมนต์ฉันน้ำเด้อ
เด้อก่อน
ฉันน้ำเด้อ
ค่ะ
อืมเอออืม
ฮะพ่อแห้ง นิมนต์ฉันน้ำเด้อฉันน้ำ
เออมันสันน้ำเอาให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเด้อ
ลูกหลานเอาน้ำ นิมนต์ฉันน้ำ
น้ำให้ลูกหลาน
ฉันน้ำ
เออ
เนี่
ฉันน้ำเด้อ
ย
เออ
นิมนต์ฉันน้ำกินน้ำฉันน้ำกินน้ำเด้อ
เออ อืมกินน้ำให้อืม
จ้าฉันน้ำจ้า
ฉันน้ำ
เออเออ เอาสันน้ำให้เห็นรู้ให้มาค้ำมาคูณอีหลีก็ได้
ก็แห้ง ฮะ ย่างไป
อืม อืม
นิมนต์ฉันน้ำ
อืม
ฮะก็แห้ง
อืม
นี่กวน
ว่านี่อุ้มขึ้นออกนิมนต์ฉันน้ำ
อะไร
อืม
ผู้หัวออก
ฉันน้ำจ้าค่ะ
ก้มดูดกินไหม
อืม
ลูกหลานบ้านน้องแค้นมาเบิ่งตอน อัน
อืม
เที่ยงนี่แหละประมาณวางนี่แหละ 4-5 โมงนี่แห
อืมอืมอืม
อืม
ละมา
อืม
นิมนต์ฉันน้ำเด้อเนี่ยพ่อปู่หลวงปู่
อืม อืม
ฉันน้ำ
ฉันน้ำแล้วจังนอน
สันน้ำซะ อืมกับผู้ขาเนี่ย